ตั้งใจปีนี้ขัดใจมากอยู่นี่แล้วตั้งใจ
ลาหลายรอบ
สตาร์ลักเปิดไงช้าไปหน่อย
สตาร์
แสน
ลัก
แสนนึงก็ยังโอเค
ฉันยังโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวคราวหน้าคราวหน้า
ได้มี ไปแล้วค่ะ มีเที่ยวหนึ่งชีตาเช็คอินให้อันนี้ใส่กระเป๋า กลับบ้านกลับบ้านแล้วชีไปถึงรถออกไม่ได้เลย
โชคดีนะแม่นะ
ขอบพระคุณมาก
โชคดีนะจ๊ะแล้วพบกันที่แคลิฟอร์เนีย
สาธุ
พ่อไม่ไปด้วยเลย
หลวงพ่อเดี๋ยวเที่ยว
กราบหลวงพ่อครับ
ผ่านคนไปก่อนภาษาเนาะ
ครับ
จำภาษาจะหมดเลย
ผมจะไปวัดหลวงพ่อเก้าวันที่เก้าครับ เก้ามิถุนาครับ
สุดยอดเลย
ครับ
ทำเรื่องเดี๋ยวก็ได้ไปอยู่ด้วยกัน
ชั้นสอง ชั้นสองประตูสี่
โชคดีนะดูแลแม่เด้อ
นมัสการครับ
โชคดีครับ เอ๊ะเราเจอกันที่ภูเก็ตใช่ไหมเนี่ย
ไม่ครับผมเจอ
ที่ไหนครับ
ที่อาจารย์ป่วยที่โรงพยาบาล
โอ้ไปเยี่ยมอยู่ โอ้ครูบาอาจารย์เดินทางกลับแล้วห้าทุ่ม ตอนนี้เหลือท่านพระครู พระครู
วิเทศวินัยปฏิภาณ
วิเทศวินัยปฏิภาณชั้นพิเศษแล้ววันนี้ครับ หลวงพ่อจะกลับอเมริกาด้วยกันแต่ตีห้าใช่ไหมครับ ว้าว ท่านผู้ชมครับ เราจะเดินทางไปพัก ที่โรงแรมก่อนนะครับ
มีคนไทยด้วย
วันนี้รู้สึกคนคลึกครื้นเยอะแยะมากเลยท่านผู้ชมครับ ทั้งนักท่องเที่ยวเยอะแยะไปหมดครับท่านผู้ชม ครับ
เอาเราอ่า รถโรงแรมเขามาส่งบอติ
ครับแมนครับ
เขาขึ้นสิบริการดีแต่
ดีวะมันแพงครับ มันแพงโรงพยาบาลดี
โรงแรม
ครับโรงแรม ว้าว